ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน หนึ่งแสน บาทกับแคมเปญเงินฝากประจำ สามสิบหก เดือนนะครับ จะแบบไม่มีสมุดคู่ฝากจากธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ scb e-passbook รับดอกเบี้ยสูงสุดที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ฝาก หนึ่งแสน ได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูแคมเปญนี้กัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ บัญชีเงินฝากแบบไม่มีสมุดคู่ฝากนะครับ หรือ scb e-passbook นะครับ ให้เลือกนะ ไม่ว่าจะเป็นฝากประจำ สิบสอง เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ฝากประจำ ยี่สิบสี่ เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็ฝากประจำ สามสิบหก เดือนนะครับ ฝากนานเลยถึง สาม ปีนะ ได้ดอกเบี้ย สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ข้อดีคือสะดวกไม่ต้องพกสมุดนะ เพราะไม่มีสมุดคู่ฝาก สามารถดูผ่าน scb easy ได้นะครับ เพียงแสดงเอกสารยืนยันตัวตนหรือทำรายการได้ทุกสาขาเลย มันก็จะมีตัวเป็นกระดาษ เอ สี่ ออกมานะครับ ก็จะใช้ตัวนั้นนะครับ ที่เป็นเลขบัญชีนะ ใช้ในการทำธุรกรรมได้หมดเลยนะครับ ปลอดภัยแจ้งความเคลื่อนไหวผ่าน scb Connect นะครับ หรืออีเมลนะครับ notification นะครับ พร้อมรับ e-statement ในเดือนถัดไปนะครับ รายละเอียดของเงินฝากนะครับ เลือกเวลาฝากได้นะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกนะครับว่า สิบสอง เดือน ยี่สิบสี่ เดือน สามสิบหก เดือนนะครับ สาม เดือน หก เดือน เก้า เดือนก็มี แล้วก็ความเสี่ยงต่ำวางใจกับผลตอบแทนด้วยดอกเบี้ยที่แน่นอน ตามกำหนดระยะเวลาที่ฝากนะครับ คุณสามารถนำเงินฝากดังกล่าวมาค้ำประกันสินเชื่อของธนาคาร scb ได้อีกด้วยนะนะครับ มีให้เลือกนะหลายระยะเวลาเลย ก็สามารถที่จะดูได้แบบไม่มีมันมีแบบสมุดคู่ฝากกับแบบไม่มีสมุดคู่ฝาก แบบไม่มีสมุดคู่ฝากเนี่ยจะให้อัตราดอกเบี้ยสูงกว่า สาม เดือนได้ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ หก เดือนได้ หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนได้ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่ เดือนได้ สองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ และ สามสิบหก เดือนได้ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เงื่อนไขหลักนะครับ เงินฝากประจำนะเปิดบัญชีขั้นต่ำนะครับสำหรับ หนึ่ง เดือนเนี่ยเปิดบัญชีขั้นต่ำ ห้า ล้านบาท แต่สำหรับเงินฝากประจำ สาม เดือน หก เดือน เก้า เดือน สิบสอง เดือน ยี่สิบสี่ เดือน และ สามสิบหก เดือน เปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง หนึ่งพัน บาท ก็สามารถเปิดได้นะครับสำหรับคนที่มีน้อยก็เปิดด้วยเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็บัญชีเงินฝากประจำนะครับ แบบไม่มีสมุดคู่ฝากหรือ e-passbook รับเปิดบัญชีเฉพาะลูกค้าบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะครับ กรณีบัญชีแบบไม่มีสมุดคู่ฝากลูกค้าจะต้องมีอีเมล address ด้วยนะในการแจ้ง statement นะครับ เพื่อรับอีเมลแจ้งนะครับ notification แล้วก็ e-statement ครับ เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากหากท่านไม่ถอนเงินต้นหรือดอกเบี้ยหรือถอนบางส่วนโดยยังมียอดคงเหลือนะครับในบัญชีอยู่ให้ถือว่าลูกค้าตกลงฝากเงินนะครับตามยอดคงเหลือดังกล่าวต่อไป โดยถือว่าเป็นการฝากประจำต่อไป โดยมีระยะเวลาการฝากเท่ากับระยะเวลาการฝากเดิมและได้รับอัตราดอกเบี้ยเท่ากับอัตราดอกเบี้ยนะครับฝากประจำประเภทนั้นณวันที่ครบกำหนดระยะเวลานะครับเงื่อนไขการฝากการถอนนะไม่มีกำหนดการดำรงเงินฝากขั้นต่ำในบัญชี อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขการฝากกรณีลูกค้าถอนเงินนะครับทั้งรายการหรือแต่บางส่วนนะครับก่อนครบกำหนดเวลาการฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยสำหรับจำนวนเงินฝากส่วนที่ถอนก่อนครบกำหนดนั้นดังนี้หากระยะเวลาการฝากไม่ถึง สาม เดือนธนาคารไม่จ่ายดอกเบี้ยหากระยะเวลาการฝากตั้งแต่ สาม เดือนขึ้นไป แต่ไม่ถึงระยะเวลาที่กำหนดธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในให้สำหรับนะครับระยะเวลาที่ฝากไว้จริงในอัตราดอกเบี้ยต่ำสุดของเงินฝากประเภทออมทรัพย์ที่จ่ายให้กับลูกค้าในประเภทเดียวกันณวันที่ฝากโดยธนาคารจะหักภาษีณที่จ่ายและไม่ทบต้นนะครับค่ารักษาบัญชีไม่มีการเก็บค่ารักษาบัญชีนะครับการต่ออายุบัญชีเมื่อครบกำหนดระยะการฝากนะครับเมื่อครบกำหนดการฝากธนาคารจะฝากต่อให้เป็นเงินฝากประจำที่มีระยะเวลาการฝากเท่ากับนะครับระยะการฝากเดิมโดยใช้อัตราดอกเบี้ยนะครับเงินฝากประจำประเภทนั้นณวันที่ครบกำหนดนะครับช่องทางการติดต่อลูกค้าศูนย์บริการนะ ศูนย์ สอง เจ็ด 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 นะครับธนาคาร scb หรือธนาคารไทยพาณิชย์นะครับทุกสาขานะสามารถที่จะไปดูคำนวณดอกบัญชีเงินฝากประจำสามสิบหกเดือนนะครับ เรามาดูแยกกันทีละปีนะครับปีที่หนึ่งนะครับสิบสองเดือนสามร้อยหกสิบห้าวันเงินต้น หนึ่งแสน ดอกเบี้ย สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จะดอกเบี้ยที่ได้รับ สองพันสี่ร้อย บาท รวมดอกเบี้ยตลอดทั้งปีคือ เจ็ดพันสองร้อย บาทนั่นเองนะครับ ดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดพันสองร้อย บาทหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หัก หนึ่งพันแปดสิบ บาทเหลือ หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทรับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ สรุปเงินต้น หนึ่งแสน บาทบวกดอกเบี้ย หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเป็น หนึ่งแสนหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทรับอัตราดอกเบี้ยนี้ได้เลย ก่อนจากการซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากจะมากันในทุกๆวันนะครับจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆมาพูดคุยกันเพราะนั้นอย่าลืมติดตามรับชมนะครับแคมเปญนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดตัวเลขอื่นๆกันอีกนะนะครับรอรับชมว่าจะมากันในวันไหนนะครับ ก่อนจากกันนะครับขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับหนึ่ง ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับและหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการและแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับแล้วก็สองไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาดหรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับรูต่างๆนะครับแล้วก็สามออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับสามนะครับไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมาเพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ สี่นะครับเอ่อห้านะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับให้ช่วยทำรายการให้เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับคนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ หกนะครับไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ เจ็ดนะครับตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับและเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆสามเดือนนะครับและใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้ Mobile Banking ได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมากเพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับหรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะเขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ไปทำไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลังเพราะนั้นระมัดระวังนะโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุกสามปีหรือปรับ สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับเพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับจำคุก สองถึงห้า ปีหรือปรับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับระมัดระวังกันด้วยนะครับ ข้อมูลส่วนตัวไม่ชัวร์อย่าให้ใครเด็ดขาดเพราะอาจจะถูกนำไปใช้ทำในเรื่องผิดกฎหมายได้นะครับเพราะนั้นให้ข้อมูลเท่าที่จำเป็นหากรู้ตัวตนชัดเจนว่าใครขอเช่นข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดเลขบัญชีธนาคารข้อมูลบัตรเครดิตนะครับบัตรเดบิตต่างๆเพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ห้ามให้เด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆเช่นรหัสผ่านอันนี้ไม่ควรให้ โอ ที พี ไม่ควรให้รหัส เอ ที เอ็ม ห้ามให้เด็ดขาดนะครับใครสงสัยใดๆก็สามารถที่จะติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับผ่าน หนึ่งสองหนึ่งสาม